สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะมาแบบพิเศษหน่อย จะไม่เหมือนคลิปอื่น เพราะว่าคลิปเนี้ยจะเป็นเรื่องของแอดมินเอง ก็อาจจะมีน้ำบ้าง เนื้อบ้าง เล่าไปบ้าง นึกบ้าง อะไรบ้าง ก็อยากให้เพื่อนๆลองฟังกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดกับตัวแอดมินเอง ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันใดๆ และแอดมินก็ไม่ได้ถูกหักคอจิ้มน้ำพริก หรือว่าถูกกินตับตาย ฉะนั้นใช้วิจารณญาณนะครับ ก่อนอื่นขอเท้าความก่อน ว่าถ้าเกิดว่ารู้จักแอดมินเป็นการส่วนตัวเนี่ย เวลาใครถามเนี่ยว่าเชื่อเรื่องผีไหม กลัวผีไหม ผมจะตอบตลอดว่าไม่กลัว ไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวสิ ต้องใช้คำว่าไม่เชื่อ เพราะว่ามันจะมีคนประเภทหนึ่งรอบๆตัวผมเนี่ยที่เป็นคนแบบ คนปากหมาแม่งก็จะแบบว้ายโตเป็นควายขนาดนี้แล้วยังกลัวผีอยู่อีกเหรอ อะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย ผมจะพูดเสมอว่าผมไม่เชื่อเรื่องผีนะ เดี๋ยวลองมาเข้าเรื่องกันเลยละกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ เป็นช่วงที่โควิดเริ่มระบาดแล้ว แล้วก็เริ่มเริ่มมีการล็อกดาวน์กันเกิดขึ้น ช่วงนั้นผมก็อ่าพูดง่ายๆว่าตกงาน อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็เป็นช่วงที่มีเวลาว่างพอดี ก็ได้ไถ Facebook อะไรอย่างเงี้ย พอดีไปเจอกับพวกแอด แอดพวกโรงแรมเนี่ยกำลังลดราคา ราคาดีเลยแหละ ค่อนข้างเยอะ ผมว่างอยู่แล้ว ก็เลยเข้าไปดูในเว็บจองที่พักออนไลน์ เว็บหนึ่งในแอปในมือถือนั่นแหละ ก็ไถๆไปเจออันหนึ่ง ค่อนข้างน่าสนใจ อยู่ที่พัทยาด้วย ก็คือไม่ไกล ปุ๊บผมก็เข้าไปดู เออเฮ้ย น่าสนใจว่ะ แล้วก็ช่วงนี้ว่างพอดี บวกกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ช่างเป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับผม เรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเศรษฐกิจ ความรัก โอ้ เป็นปีที่เหนื่อยมาก ก็เลยถือโอกาสว่า เฮ้ย เออ พักผ่อนซะหน่อย รีเฟรชตัวเอง ก็กะว่าจะไปนอนสักสองคืน ก็ทำการจองจ่ายตัดผ่านบัตรเครดิตเรียบร้อย ถึงวันก็ออกเดินทางไป พอไปถึงที่พักเนี่ย เลี้ยวเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นลานจอดรถค่อนข้างกว้างเลย จอดได้เป็นน่าจะหลายสิบคัน เรียกว่าหลายสิบคันเลยแหละ แล้วก็มีล็อบบี้ ก็เข้าไปเช็คอินปุ๊บ อ่าลืมบอกว่าลักษณะเป็น เป็นเหมือนพูลวิลล่านะครับ ที่ผมจอง ปุ๊บ ก็เข้าไปเช็คอินปุ๊บ เขาก็พาขึ้นรถกอล์ฟด้านหลังล็อบบี้ เข้าไปเป็นเหมือนลักษณะเป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรรเลย เป็นหลังๆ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  แยกกันไป หลังที่ผมจองเนี่ยเป็น หนึ่งห้องนอน ถ้าดูจากภายนอกอะ จะคิดว่ามันเป็นสไตล์แบบแบบบาหลีอะที่เป็นประตูไม้เปิดสองบานเป็นสลักตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆมี ต้นกล้วยอะไรประมาณนั้นน่ะ พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ซ้ายมือจะเป็นอืมจะเรียกว่าพาวิลเลียนก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าโต๊ะม้าหิน แม่งก็ไม่ใช่อีกจะเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเป็นปูนก่อขึ้นมา ก็คือจะทำเป็นพาวิลเลียนนั่นแหละแต่มันไม่ถึงกับพาวิลเลียนอ่ะเป็นปูนก่อขึ้นมาเป็นที่นั่งสำหรับ ทานอะไรกันข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีร่มคันใหญ่ๆ ปักไว้บังแดด ก็คือ ต้นไม้เยอะตรงปกเปิดเข้าไปเจอสระว่ายน้ำเลยซึ่งสระว่ายน้ำก็เป็นแค่สระสระแบบ สระเล็กๆสไตล์แบบลงไปนั่ง ห้อยขาแช่ขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้มีหัวเจ็ตจากุซี่ลงไปนั่งให้มันเป่าหลังผ่อนคลายได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ลงไปว่ายจริงจังก็คงจะไม่ได้หรอก แล้วก็ ตรงข้างๆสระว่ายน้ำก็จะมีที่อาบน้ำ outdoor ปึ๊บ ประตูก็จะเป็นประตูกระจกบานใหญ่ บานใหญ่แบบ floor to ceiling เลยอย่างเงี้ยแล้วเปิดเข้าไปก็จะเจอเตียงเลยเป็นสไตล์แบบบาหลี ปุ๊บมองเข้าไปหลังหัวเตียงเลยไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือนตัวยูอ่ะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องอาบน้ำเป็น sexy bath มี bathtub อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกระจก เต็มบานเหมือนกัน แล้วก็รั้วเลอะอะไรก็ค่อนข้าง สูงดีโอเคเลยแหละสำหรับราคาที่ได้ราคาลดมาอย่างเงี้ย อ่าแต่ลืมบอกไปว่าที่พักที่เนี่ยมันจะไม่ได้ติดทะเลนะครับมันจะเรียกว่ามันไม่ใกล้ทะเลดีกว่า แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างโอเคเงียบสงบดีเหมาะสำหรับคนอยากพักผ่อนหรือว่าคนไปกับครอบครัวอย่างเงี้ยเพราะจากที่ดูอ่ะมันไม่ได้มีแค่หนึ่งห้องนอนนะมันมีสองห้องนอนสามห้องนอนอะไรอย่างนี้ก็มี ก็คือรวมๆโอเคเลยผมไปถึงก็ออกจากเคว้งๆเหมือนกันนะเพราะไปคนเดียว ก็ ถึงเช็คอินก็บ่ายละอะไรเงี้ยผมก็รอสักพักหนึ่งเริ่มสักสี่โมงเย็นก็ค่อยขับรถออกไป ริมหาดอะไรเงี้ยซื้อสบงเสบียงซื้ออาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาทานที่ที่พักไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านเพราะเราไปคนเดียวด้วยไงจะไปนั่งกินคนเดียวมันก็แบบนะ แปลกๆเขินๆป่ะ อ่าก็เลยซื้อของกลับมามานั่งกินที่ไอ้ตรง ที่เหมือนจะเป็นพาวิลเลียนนั่นแหละ ปึ๊บ ตกเย็นผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็เออคือมาพักผ่อนนะผมก็นอนดูหนังฟังเพลงทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนเริ่มค่ำละ มันเริ่มจะมียุง ผมก็เลยเออปิด ประตูกระจกแต่ไม่ได้ปิดม่านนะก็คือเปิดม่านไว้อย่างนั้นเลย เพราะว่ารั้วเขาค่อนข้างสูงค่อนข้างจะ private พอสมควร ก็เข้าไปอาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มานอนดูหนังต่อ สักพักหนึ่ง ก็เหมือนว่าก็ดูหนังจนหลับไป หลับไปนานแค่ไหนผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าว่าผมเริ่มรู้สึกตัว เหมือนมีคนมานั่งเกาะอยู่ข้างเตียง คือผมนอนก็นอนตรงกลางเตียงเนี่ยแหละเตียงหกฟุตคิงไซส์ปกตินอนตรงกลางเตียงแต่ว่าตะแคงไปข้างซ้าย มันก็จะไม่กลางพอดีซะทีเดียวแต่มันก็ไม่ได้ จะชิดริมซ้ายไปเลยใช่ไหมมันก็เหมือนแค่คุณนอนตรงกลางแล้วคุณแค่ พลิกตะแคงมาซ้ายนิดหนึ่งอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามีคน มาเกาะ อยู่ข้างเตียงคือตรงหน้าเลยตรงหน้าผมเลย พอผมเริ่มรู้สึกตัว ผมเห็นเป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง บอกไม่ได้ว่านั่งคุกเข่าหรือนั่งยองๆหรือนั่งยังไงเพราะว่าด้วยมุมเปอร์นั้นน่ะ มันมองเห็นแค่ครึ่งตัว แต่มองเห็นหน้าก็ไม่ชัดนะคือเขานั่ง อยู่ข้างเตียงแล้วเกาะอยู่ข้างเตียงผม ตรงหน้าเลย แต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือการว่าการที่เขาเรียกว่าถูกผีอำหรือเปล่าเพราะว่า มันรับรู้แต่ว่ามันก็ขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งตอนนั้นณตอนนั้นนะผมไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ ออกแนวว่าจะคิดว่าตัวเองฝันด้วยซ้ำ ผมก็เลยแบบออกแนวแบบเอ้ยไปไปไปอย่ามายุ่งกับกูไปกูจะนอนไปไหนก็ไปไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนว่าสามารถหลับต่อไปได้อีกสักพักหนึ่ง ดอกสองนี่หนักกว่าเดิมครับ ดอกสองเนี่ยคือรู้สึกตัวอีกทีว่าเขามานอนอยู่ข้างๆนอนตะแคง หน้าแบบ หน้าชนกันเลยอ่ะ คือมานอนตะแคงข้างๆผมแล้วหันหน้าเข้าหาผมอ่ะ เหมือนแฟนเหมือนเหมือนเป็นแฟนกันนอนด้วยกันอย่างนั้นน่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อ่า อ่าลืมอธิบายลักษณะที่ผมเห็นเนี่ยผมค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนนะ คือเอ่อซาดาโกะอะ ซาดาโกะจากเดอะริงอ่ะแต่ไม่มอมแมมขนาดนั้นนะก็เป็น ผู้หญิงใส่ชุดลักษณะเป็นอย่างนั้นนะเป็นชุดกระโปรงชุดนอนหรือว่า จะเรียกว่าอะไรก็ได้ผมยาวผมดำอย่างนั้นเลยซาดาโกะเลย เออหรือว่าคืนนั้นดูเดอะริงวะ
ปะโถ
ซึ่ง ดอกสองผมก็รู้สึกตัวแต่ว่าไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ขยับตัวได้มากหรืออะไรอย่างนั้น ผมก็เลย ไม่รู้ว่าพูดออกไปหรือคิดในใจ หรืออะไรยังไงนะผมก็เลย พูดว่า เออไปเถอะอย่ามายุ่งกับผมเลย อย่ามายุ่งเกี่ยวกันเลยรู้แล้วเดี๋ยวกลับไปแล้วจะทำบุญให้ ผมก็บอกไปประมาณเนี้ย แล้วผมก็หลับต่อสามารถหลับต่อได้ จนเช้า ตื่นมาก็เป็นความรู้สึกที่แปลก ที่มันไม่รู้ว่าฝันร้าย หรือว่าโดนผีหลอก มันเป็นอย่างนี้ ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันรู้สึก ไม่เหมือนการฝันร้ายปกติอ่ะ มันรู้สึกกลัวมากกว่านั้นน่ะ แม้กระทั่งตอนตื่นแล้วอ่ะเรายัง เรายังมีความรู้สึก เหมือนตอนที่เรา มีเขานอนข้างๆอยู่
君の虜になってしまえば。
ผมก็ ทำอะไรไม่ถูกชงกาแฟกินก่อน ตั้งหลักชงกาแฟกินก่อน ระหว่างที่ดื่มกาแฟก็คิดอยู่ว่า จะเอายังไงดี เพราะว่าจองไว้สองคืนเรื่องของเรื่องคือเสียดายตังค์ ถ้าคือจะกลับจะหนีเลยก็คือจะเสียดายตังค์ แล้วก็ คิดอีกอย่างหนึ่งว่า เนี่ยเดี๋ยวตอนที่อ๋อช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดนะครับช่วงอาหารเช้าอ่ะเขาก็จะให้ ตื่นแล้วก็คือโทรไปแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ ที่ห้องพักก็คือจะไม่ได้แบบไปทานตรงล็อบบี้ตรงห้องอาหารอะไรอย่างนั้น ผมก็แอบคิดในใจอยู่ว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟอาหารเนี่ย จะลองถามดีไหม หรือว่าถ้าถามไปแล้วอ่ะมันจะทำให้กลัวกว่าเดิมหรือเปล่าวะมันจะไม่กล้านอนหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่า ยังไม่ถามดีกว่า ก็โทรไปสั่งอาหาร ปุ๊บทานอาหารเสร็จผมก็ยังคิดไม่ตกเว้ย ผมโทรหาแม่ ก็เลยโทรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ตอบกลับมาคำแรกว่า ทำไมไม่พาแม่ไปด้วยผมนี่แบบเซ็งเลยแบบอะไรวะเนี่ย กูโดนผีหลอกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมาพาแม่ไปด้วย แม่ก็เลยบอกว่าเอออย่าไปคิดมากอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่พูดไปแล้วก็ขากลับก็แวะทำบุญด้วยละกัน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออก็อย่างที่แม่ว่าว่าเออเฮ้ยเราพูดไปแล้ว ผมก็เลยอยู่ต่ออีกคืนหนึ่งคืนที่สองก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร ก็คืออยู่ได้สบายดี ขากลับก็แวะทำบุญตามนั้นแหละครับ แต่วัดที่ผมไปอ่ะ ตอนแรกผมก็กะว่าจะทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย อ่า ตามปกติ แต่วัดที่ผมไปอ่ะ ผมงงมากเลย ผมไม่เห็นพระสงฆ์สักรูปเลย เออ ผมก็เลยแบบหยอดตามตู้ทุกตู้ที่เจอ หยอดหมดอะแบงค์ยี่เหรียญสิบหยอดจนแทบจะหมดกระเป๋าเหลือแต่แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันนะไม่กล้าหยอด นั่นแหละครับ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็เอวังด้วยประการฉะนี้ สรุปแล้วผมก็ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้มีอะไรตามกลับมา ไม่ตายด้วย ก็เป็นเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่ง ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการสนับสนุนของช่องเรานะ ก็ฝากช่องเล็กๆของเราไว้ด้วย หากเพื่อนๆมีเรื่องแบ่งปันก็สามารถส่งเมลกันเข้ามาได้นะ หรือว่าถ้าอยากติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย แต่ก็เบาๆหน่อยนะ ช่องเล็กใจบาง เดี๋ยวจะไม่กล้าทำต่อนะครับ อย่าด่าแรงนะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณครับ